เทพปีศาจปล้นสวรรค์ปลดปล่อยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ออกมา ขณะที่เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตกัดฟันต่อสู้อย่างไม่ยอมจำนน มิติช่องว่างที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและดูเหมือนจะไม่สามารถอดทนต่อแรงกดดัน โลกจำนวนนับไม่ถ้วนถูกทำลายล้าง ใบหน้าของเทพปีศาจปล้นสวรรค์กลายเป็นบิดเบี้ยว ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง กลิ่นอายของเขาดุร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ รับท่านี้ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ตะโกน ชุดเกราะของเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่จำนวนมากปรากฏขึ้นบนชุดเกราะของเขา บึ้ม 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 ปืนใหญ่นับพันกระบอกยิงออกไปพร้อมกัน ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปในความว่างเปล่า มันทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า โซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขตถูกทำลายล้างอย่างง่ายดาย ท่าไม้ตายนี้มีส่วนประกอบของเส้นทางแห่งโลหะ เส้นทางแห่งวารี เส้นทางแห่งไฟ และอื่นๆ ลำแสงแต่ละสีเป็นเส้นทางที่แตกต่างกัน เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตรู้สึกตกใจ แนวป้องกันของเขาถูกเจาะทะลวง ขณะที่โลกใบใหญ่สองใบที่เขาพยายามปกป้องปรากฏขึ้น หนึ่งคือทุ่งปีศาจคลั่ง อีกหนึ่งคือทุ่งบัวเขียว ลำแสงส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้น แต่ลำแสงนับร้อยยังพุ่งเข้าโจมตีโลกใบใหญ่ทั้งสองใบ หือ โลกทั้งสองใบมีสิ่งมีชีวิตด้วยงั้นหรือ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ตกตะลึง เขามองเห็นได้อย่างชัดเจน ใบหน้าบิดเบี้ยวของเขาก็เริ่มสงบลง ดวงตาของเขากลับมากระจ่างสดใส ก่อนหน้านี้โลกใบเล็กเหล่านั้นมีเพียงความว่างเปล่า ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจพวกมัน แต่โลกใบใหญ่ทั้งสองมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ไม่ใช่ปีศาจร้ายที่ชอบการเข่นฆ่าเหมือนเทพปีศาจจิตวิญญาณ เทพปีศาจปล้นสวรรค์กัดฟัน เขาใช้กำลังทั้งหมดเพื่อเบี่ยงเบนทิศทางของลำแสงจากปืนใหญ่ออกไป โลกใบใหญ่ทั้งสองใบรอดพ้นจากหายนะอย่างเฉียดฉิว อา เทพปีศาจปล้นสวรรค์ต้องแบกรับฟันเฟืองจากท่าไม้ตายของเขา การต่อสู้ของเทพทั้งสองยุติลง เทพปีศาจปล้นสวรรค์หอบหายใจอย่างหนักหน่วง ขณะที่เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตอยู่ในห้วงแห่งความคิด ในช่วงเวลาสำคัญ เขามองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของอีกฝ่าย ข้าจะเปิดทางให้เจ้าเข้าไป ครู่ต่อมา เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตก็เปิดปากกล่าว กระไรนะ เทพปีศาจปล้นสวรรค์รู้สึกประหลาดใจ แต่เขาก็เข้าใจเหตุผลทันที เขาหัวเราะ แล้วเราจะรอสิ่งใดอีก เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตเปิดเส้นทาง และนำเทพปีศาจปล้นสวรรค์เข้าไปยังชั้นเก้า เทพปีศาจปล้นสวรรค์เห็นภูเขาสีดำขาวเป็นสิ่งแรก นี่คือภูเขาตำราในตำนานมนุษย์คนแรกงั้นหรือ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ที่เก็บชุดเกราะโลหะกลับไปแล้วแสดงออกด้วยความประหลาดใจ เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตยิ้ม ภูเขาตำราเป็นหนึ่งในแกนกลางของค่ายกลนี้ ทุกครั้งที่อัจฉริยะปรากฏขึ้น ภูเขาตำราจะได้รับความรู้ใหม่ๆ และช่วยพัฒนาค่ายกลของชั้นที่ 9 อย่างต่อเนื่อง แรกเริ่ม มิติช่องว่างของชั้นที่ 8 มีขนาดเล็กมาก มันไม่มีแม้แต่โลกใบเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไป เส้นทางแห่งกฎ เส้นทางแห่งทูตผี และเส้นทางแห่งการหลอมรวมที่เจริญรุ่งเรืองใน 5 ภูมิภาค ทำให้สถานที่แห่งนี้เติบโตขึ้นเช่นกัน โลกใบเล็กค่อยๆปรากฏและเพิ่มจำนวนขึ้น เทพปีศาจคลั่งทิ้งทุ่งปีศาจคลั่งเอาไว้เบื้องหลัง เทพอมตะบัวสวรรค์ทิ้งทุ่งบัวเขียวเอาไว้ โลกใบใหญ่ทั้งสองช่วยสนับสนุนค่ายกลของชั้นที่ 9 จากนั้นสิ่งมีชีวิตจะค่อยๆถือกำเนิดขึ้นในโลกใบเล็ก มันจะไม่ถูกจำกัดอยู่ในโลกใบใหญ่ทั้งสองอีกต่อไป เทพปีศาจปล้นสวรรค์เดินลึกเข้าไป และเริ่มเห็นก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่กลางอากาศ มันมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน นี่คือน้ำแข็งลอยงั้นหรือ ไม่แปลกใจเลยที่ข้าไม่พบพวกมัน เมื่อข้าสำรวจสายธารแห่งกาลเวลา ดังนั้นเจ้าก็ค้นพบพวกมันก่อนแล้ว และนำมาเก็บไว้ที่นี่ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ตระหนักถึงเรื่องนี้ สุดท้ายเขาก็เข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดของชั้นที่ 9 เทพปีศาจปล้นสวรรค์รู้สึกผิดหวัง ประตูมิติไม่อยู่ที่นี่ เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตไม่ได้โกหก เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตกล่าว เทพปีศาจปล้นสวรรค์ หากเจ้ายังไม่เชื่อข้า เจ้าสามารถตรวจสอบต่อไป ประตูมิติไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ ข้าจะหาประตูมิติได้จากที่ใด นั่นเป็นความหวังเดียวที่จะทำให้ข้าได้กลับบ้าน เทพปีศาจปล้นสวรรค์ถาม เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตส่ายศีรษะ หากข้ารู้เรื่องนี้ เหตุใดข้าต้องสู้กับเจ้าก่อนหน้านี้ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ โปรดกลับไปเถิด สิ่งที่เจ้าตามหาไม่ได้อยู่ที่นี่ เทพปีศาจปล้นสวรรค์นิ่งเงียบไปชั่วครู่ ไม่ บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ข้ากำลังตามหา ทันใดนั้นเทพปีศาจปล้นสวรรค์ก็เปล่งเสียงหัวเราะที่แปลกประหลาดออกมา ใบหน้าของเขากลายเป็นบิดเบี้ยวอีกครั้ง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด น้ำเสียงและท่าทีของเขาเปลี่ยนไปราวกับเป็นอีกคน โอ้ ไม่ การแสดงออกของเจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตเปลี่ยนไปเช่นกัน สิ่งที่เขากังวลที่สุดเกิดขึ้นแล้ว เทพปีศาจปล้นสวรรค์กล่าวด้วยเสียงแหบแห้ง หากข้าเดาไม่ผิด ฮ่าฮ่า ที่นี่คือขอบโลก มันเป็นจุดที่บางที่สุดของโลกใบนี้ เทพปีศาจไร้ขอบเขต ค่ายกลของเจ้าเจาะทะลวงกำแพงมิติของโลกใบนี้ และนำสิ่งที่อยู่นอกโลกเข้ามาเป็นวัตถุดิบ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชั้นที่ 8 สามารถให้กำเนิดโลกใบเล็ก และโลกใบใหญ่ใช่หรือไม่ บอกข้า หากข้าทำลายกำแพงมิติและออกจากโลกใบนี้ ข้าจะสามารถกลับบ้านของข้าหรือไม่ เทพปีศาจปล้นสวรรค์กล่าวด้วยดวงตาเบิกกว้าง ท่าทางของเขาดูวิกลจริตมากขึ้นเรื่อยๆ เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตตอบอย่างจริงจัง นั่นเป็นไปไม่ได้ เทพปีศาจปล้นสวรรค์ เจ้าจะไม่รู้จักพลังอำนาจของสิ่งที่อยู่นอกโลกเหล่านั้นได้อย่างไร เจ้าเคยสัมผัสมันมาด้วยตนเองแล้วมิใช่หรือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะอยู่ข้างนอกได้นานเท่าใด ผู้อมตะระดับ 9อาจเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้ แต่กระทั่งเจ้าจะมีชีวิตที่ยืนยาว มันก็ยังมีขีดจำกัด เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจะบังเอิญพบโลกใบเดิมของเจ้า ก่อนที่เจ้าจะถึงขีดจำกัด เจ้าต้องรู้ว่าเจ้าไม่ใช่ปีศาจต่างโลกเพียงคนเดียว ภายนอกยังมีโลกใบอื่นอีกมากมาย นอกจากโลกใบเดิมของเจ้า แต่เทพปีศาจปล้นสวรรค์ตะโกน เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าต้องการกลับบ้านมากเพียงใด เทพปีศาจปล้นสวรรค์ก้มหน้าลงและยกมือกุมศีรษะของตนเองเอาไว้ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามันยากลำบากเพียงใดสำหรับข้า เมื่อข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา ข้าบอกตัวเองว่า หากข้าเป็นผู้ใช้วิญญาณ ข้าจะสามารถหาทางกลับบ้าน เมื่อข้าเป็นผู้ใช้วิญญาณ ข้าบอกตัวเองว่า หลังจากกลายเป็นผู้อมตะ ข้าจะสามารถหาทางกลับบ้าน เมื่อข้าเป็นผู้อมตะ ข้าก็ปลอบใจตัวเองอีกครั้งว่า หากข้ากลายเป็นเทพ ข้าจะได้กลับบ้าน แต่ตอนนี้แม้ข้าจะกลายเป็นเทพแล้ว ข้าก็ยังหาประตูมิติไม่พบ ประตูมิติอยู่ที่ใด แม้ข้าจะพบประตูมิติ แต่มันจะทำให้ข้าสามารถกลับบ้านได้จริงๆงั้นหรือ เทพเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ไม่มีเส้นทางข้างหน้าสำหรับข้าอีกต่อไป บางครั้งข้าจะฝันถึงประตูมิติ และพบว่ามันไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง เมื่อใดก็ตามที่ข้าตื่นจากฝันร้าย ร่างกายของข้าจะเต็มไปด้วยเหงื่ออันเย็นเยือก ข้ายอมรับว่าข้าหวาดกลัว ข้ากลัวว่าความจริงจะทำให้ข้าสูญสิ้นความหวัง เจ้าเข้าใจความรู้สึกของข้าหรือไม่ เทพปีศาจปล้นสวรรค์หอบหายใจอย่างหนักหน่วง เขามองไปที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำปีศาจคลั่งซึ่งเป็นจุดที่บอบบางที่สุดของโลกใบนี้ เขาหัวเราะขณะที่ดวงตาส่องประกาย เช่นนั้นข้าก็จะลองเสี่ยง ข้าจะทะลวงกำแพงมิติและออกจากโลกใบนี้ หยุด เจตจำนงของเทพปีศาจคลั่งตะโกนด้วยความตกใจ เขาใช้กำลังเต็มที่เพื่อหยุดอีกฝ่าย เทพปีศาจปล้นสวรรค์ถูกมัดไว้ด้วยโซ่เหล็กจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ในพริบตาต่อมา เทพปีศาจปล้นสวรรค์อีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขต เขายกแขนขึ้นและกระแทกไปที่หน้าอก บึ้ม กำแพงมิติถูกทำลายล้าง เทพปีศาจปล้นสวรรค์พุ่งออกไปผ่านรูช่องโหว่ที่เกิดขึ้นทันที แต่เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตไม่ได้ไล่ล่า เขาใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อปิดผนึกรูช่องโหว่ของกำแพงมิติ แต่คลื่นพลังงานลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวกลับพุ่งเข้ามาผ่านรูช่องโหว่ทำให้โซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขตไม่สามารถแม้แต่จะเข้าใกล้ หลังจากไม่กี่ลมหายใจ รูช่องโหว่ก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็น2 เท่า สถานการณ์วิกฤต หากเราไม่สามารถปิดรูช่องโหว่เดี๋ยวนี้ โลกทั้งใบจะถูกทำลายล้าง ขอยืมมือหน่อย เทพปีศาจไร้ขอบเขตตะโกนเสียงดัง ทันใดนั้น เจตจำนงของเทพปีศาจคลั่งก็บินออกมาจากทุ่งปีศาจคลั่งและนำฝูงสัตว์อสูรจำนวนมากติดตามมาด้วย เจตจำนงของเทพอมตะบัวสวรรค์บินออกมาจากทุ่งบัวเขียวพร้อมกับพืชอสูรจำนวนนับไม่ถ้วน พลังอำนาจของสามเทพทำได้เพียงรักษาสถานการณ์ พวกเขายังไม่สามารถปิดรูช่องโหว่ดังกล่าว เมื่อเวลาผ่านไป การแสดงออกของสามเทพกลายเป็นไม่น่ามอง ผู้ใดจะคิดว่าโลกกำลังจะถูกทำลาย เจตจำนงของเทพอมตะบัวสวรรค์เผยรอยยิ้มขมขื่น เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตถอนหายใจ ข้าไม่ควรนำเขาเข้ามา ไม่ เจตจำนงของเทพปีศาจคลั่งกล่าวอย่างเคร่งขรึม ในสถานการณ์นั้น แม้พวกเราทั้งสามจะเคลื่อนไหว พวกเราก็ไม่สามารถหยุดเทพปีศาจปล้นสวรรค์ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า ให้ข้าช่วยพวกเจ้า เป็นเพียงเวลานี้ที่เสียงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ดังขึ้น เทพปีศาจปล้นสวรรค์ร่างหนึ่งพุ่งผ่านรูช่องโหว่ออกไปแล้ว ขณะที่อีกร่างยังติดอยู่ในกรงขังโซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขต เจ้า เจตจำนงของเทพอมตะบัวสวรรค์ประหลาดใจ ผู้ใดออกไปข้างนอกก่อนหน้านี้ เจตจำนงของเทพปีศาจคลั่งถาม นั่นคือชาเซียว เทพปีศาจปล้นสวรรค์เผยรอยยิ้มขมขื่น เขาเป็นผู้พิทักษ์เต๋าของข้า เขายังเป็น สถานการณ์เร่งด่วน ดังนั้นเจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตจึงเร่งถาม เจ้ามีแผนใด เทพปีศาจปล้นสวรรค์ตอบ เจ้ารู้หรือไม่ว่า เหตุใดวิญญาณชะตากรรมจึงส่งผลกระทบที่จำกัดต่อปีศาจต่างโลก นั่นเป็นเพราะปีศาจต่างโลกถือเป็นสมบัติของโลกใบเดิมของพวกเขา มันเป็นเต๋าของโลกใบอื่น หลังจากนี้ข้าจะใช้ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งห้วงมิติบนร่างกายของข้า สร้างมิติเสมือนเพื่อปิดรูช่องโหว่เป็นการชั่วคราว ในเวลานั้นข้าต้องการให้พวกเจ้ารีบซ่อมแซมมัน เจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขตถอนกรงขังโซ่เหล็กออกไป เช่นนั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ณ ถ้ำปีศาจคลั่ง ชั้นที่ 8 โลกใบใหญ่และโลกใบเล็กหลอมรวมกันอย่างรวดเร็ว ภัยพิบัติทุกประเภทอาละวาดอย่างไม่หยุดยั้ง การต่อสู้ระหว่างผู้อมตะดำเนินไปอย่างร้อนแรงเช่นกัน ผู้อ่อนแอเสียชีวิตจากคลื่นกระแทกของการปะทะระหว่างผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลัง กระทั่งผู้แข็งแกร่งก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองในการต่อสู้ที่วุ่นวายครั้งนี้ พวกเขาเหมือนเรือลำเล็กที่เผชิญหน้ากับพายุใหญ่ หากประมาทเพียงเล็กน้อย พวกเขาจะถูกพลิกคว่ำและเผชิญหน้ากับความตาย อ่อนแอ อ่อนแอเกินไป ผู้ใดสามารถหยุดข้า ตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ปู้เทียนกงยั่วยุศัตรูของมันอย่างต่อเนื่อง มันพุ่งเข้าหาฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่มีผู้ใดในสนามรบที่สามารถหยุดมัน มันเป็นบุตรแห่งโชคของถ้ำปีศาจคลั่ง หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากวังสวรรค์ ความแข็งแกร่งของมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น เนี่ยกวางเฟิงและตวนหูก็เช่นกัน ทั้งสามเป็นผู้อมตะที่โดดเด่นที่สุดในสนามรบแห่งนี้ เดรัจฉาน อย่ายโสให้มากนัก สี่ผู้ใต้บังคับบัญชาระดับ 8 ของฟางหยวนปิดล้อมวานรหินปู้เทียนกงเอาไว้ ปู้เทียนกงรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่มันยังเลียริมฝีปากด้วยความตื่นเต้น และเผยแววตาที่ดุร้าย ดีมาก พวกเจ้าเป็นผู้ใด ราชสีห์สายฟ้า นักรบราชสีห์สายฟ้ากล่าว ขณะที่เปลี่ยนร่างกายเป็นนักรบร่างมนุษย์ศีรษะราชสีห์ จำไว้ว่าข้าคือนักรบราชสีห์ผู้ผดุงความยุติธรรม นักรบราชสีห์อีกคนกล่าว ขณะเปลี่ยนร่างเป็นนักรบร่างมนุษย์ศีรษะราชสีห์เช่นเดียวกับคนก่อนหน้า ข้าคือนักรบแรดเขาเหล็ก นักรบแรดเขาเหล็กกล่าวขณะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์แรด ผีเสื้อน้ำแข็ง นักรบผีเสื้อน้ำแข็งกล่าว ขณะที่ร่างกายของนางหดเล็กลง และกลายเป็นผีเสื้อร่างมนุษย์ ทั้งสี่บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถต่อสู้ร่วมกันได้อย่างราบรื่นโดยไม่เกิดความขัดแย้งระหว่างร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋า นอกจากนั้น พวกเขายังคุ้นเคยกันดี เพราะทั้งสี่ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากถ้ำสวรรค์นักรบอสูร เดิมทีพวกเขาเป็นผู้อมตะระดับ7แต่ด้วยความช่วยเหลือจากฟางหยวน พวกเขากลายเป็นผู้อมตะระดับ8เรียบร้อยแล้ว สี่นักรบอสูรพุ่งเข้าปิดล้อมและต่อสู้กับปู้เทียนกงอย่างห้าวหาญ การต่อสู้ของพวกเขาดำเนินไปจนฟ้ามืด และดูเหมือนพวกเขาจะสามารถต่อสู้ต่อไปจนกว่าท้องฟ้าจะสว่างอีกครั้ง ปู้เทียนกงได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่การต่อสู้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หมัด เท้า ศีรษะ ลำตัว เข่า ศอก ทุกส่วนในร่างกายล้วนเป็นอาวุธของปู้เทียนกง ปู้เทียนกงส่งศัตรูบินออกไปทีละคน แต่นักรบอสูรทั้งสี่เป็นผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่งมาก แม้พวกเขาจะถูกส่งลอยกลับหลัง พวกเขาก็ยังสามารถกลับมาได้อย่างรวดเร็ว นี่ทำให้ปู้เทียนกงรู้สึกกดดันมากขึ้น การต่อสู้ของทั้งห้าเริ่มจากบนท้องฟ้าลงไปยังพื้นดิน ก่อนจะกลับขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ทุกคนที่อยู่บนเส้นทางเคลื่อนที่ของพวกเขาต้องหลบออกไปทั้งหมด ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เข้ามาอีก เข้ามาอีก ปู้เทียนกงรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ แรงบันดาลใจทุกประเภทพุ่งผ่านจิตใจของมัน อุปสรรคที่เคยรู้สึกก่อนหน้าเริ่มคลี่คลายในช่วงเวลานี้ แรงกดดันจากภายนอกบีบเค้นศักยภาพของมัน วานอนหินดุร้ายขึ้นเรื่อยๆ เดิมทีมันยังไม่เชี่ยวชาญท่าไม้ตายที่วังสวรรค์มอบให้ แต่ตอนนี้มันเชี่ยวชาญมาก มันยังสามารถผสานท่าไม้ตายเหล่านั้นเข้ากับรูปแบบการต่อสู้ของตนเองได้อย่างกลมกลืน วานอนหินตัวนี้น่ากลัว แม้พวกเราจะทำงานร่วมกัน แต่พวกเรากลับไม่สามารถสังหารมัน นักรบราชสีห์สายฟ้าและคนอื่นๆรู้สึกกังวล แม้พวกเขาจะเป็นฝ่ายปิดล้อมวานอนหิน แต่พวกเขารู้สึกเหมือนพวกเขากำลังพยายามหยุดภูเขาไฟจากการระเบิด ภูเขาไฟลูกนี้กำลังสะสมกำลัง เมื่อมันปะทุขึ้น มันจะทำให้โลกตกใจ เร็ว ฆ่ามัน ใช้วิธีการของนายท่าน ใช้ประโยชน์จากภัยพิบัติ สี่นักรบอสูรลอบสื่อสารกัน ตลอดมา ท่าไม้ตายอมตะสวรรค์อิจฉาอัจฉริยะของฟางหยวนทำให้ภัยพิบัติโจมตีปู้เทียนกง เนี่ยกวางเฟิง และคนอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ภัยพิบัติพยายามหลอมรวมโลกใบใหญ่และโลกใบเล็กให้เป็นหนึ่งเดียว ในกระบวนการนี้ ทุ่งปีศาจคลั่งได้รับประโยชน์มากที่สุด อย่างไรก็ตาม มีโลกใบเล็กที่แยกตัวเป็นอิสระจากทุกสิ่ง และดูโดดเด่นที่สุดท่ามกลางโลกใบเล็กทั้งหมด ไม่ว่าภัยพิบัติจะโจมตีมันอย่างไร มันก็ยังไม่หวั่นไหว มันคือพื้นที่ที่เก็บมรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ โลกใบเล็กทั่วไปเหมือนฟองสบู่ทรงกลม ขณะที่โลกใบเล็กที่เก็บมรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ ในวังสวรรค์แห่งโชค ผีดิบอมตะตะวันเดือดกำลังจ้องมองโลกทรงลูกบาศก์ใบนั้น ปีศาจต่างโลก เขาก่นเสียงเย็น ความทรงจำผุดขึ้นในใจของเขา ขณะที่การแสดงออกของเขาเปลี่ยนเป็นไม่พอใจ ย้อนกลับไปเมื่อเทพอมตะตะวันเดือดยังเป็นเทพอมตะที่มีชีวิต เขามายังชั้นที่ 8 ของถ้ำปีศาจคลั่ง และเรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมกำแพงมิติของสี่เทพ เทพปีศาจปล้นสวรรค์เกือบทำให้โลกใบนี้ถูกทำลายด้วยความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของเขา แม้เขาจะใช้ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งห้วงมิติของตน เพื่อปิดผนึกรูช่องโหว่เอาไว้ชั่วคราว แต่มันยังไม่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริง เจตจำนงของอีกสามเทพทุ่มเททุกสิ่ง และต้องจ่ายด้วยราคามหาศาล นอกจากเจตจำนงของเทพปีศาจไร้ขอบเขต เจตจำนงของเทพอมตะบัวสวรรค์และเทพปีศาจคลั่งถูกบังคับให้เข้าสู่การจำศีล เทพอมตะตะวันเดือดฉวยโอกาสนี้กำจัดเจตจำนงของเทพปีศาจคลั่งและเข้ายึดครองทุ่งปีศาจคลั่ง ผู้ใดจะคิดว่า เทพปีศาจคลั่งจะทิ้งมรดกที่แท้จริงเอาไว้เบื้องหลัง นอกเหนือจากการปิดประตูช่องโหว่ของกำแพงมิติ เขามีแรงจูงใจที่ลึกซึ้ง เขาทิ้งมันไว้ให้ฟางหยวน อย่างไรก็ตาม ข้าดำเนินการล่วงหน้าและรื้อถอนมรดกที่แท้จริงส่วนหนึ่งของเขา ข้าได้รับท่าไม้ตายอมตะที่สมบูรณ์แบบและวิญญาณเลียนแบบ พื้นที่เก็บมรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ก็คือร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งห้วงมิติของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ ที่เขาเคยใช้ปิดผนึกช่องโหว่ของกำแพงมิติ ดังนั้นมันจึงเกิดข้อบกพร่องบางอย่างที่ทำให้เทพอมตะตะวันเดือดสามารถใช้ประโยชน์ และฉกฉวยมรดกบางส่วน ตั้งแต่มรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ปรากฏขึ้น ด้วยการครอบครองโชคของตนเอง ฟางหยวนจะค้นพบว่านี่คือการเผชิญหน้าโดยบังเอิญของเขา เขาจะไปที่นั่นอย่างแน่นอน วังสวรรค์จะส่งกองกำลังออกมาหยุดเขา ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังเป็นวังสวรรค์ เทพอมตะตะวันเดือดบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งโชค ในแง่ของการอนุมาน เขายังไม่สามารถเปรียบเทียบกับผู้เชี่ยวชาญที่ยิ่งใหญ่บนเส้นทางแห่งปัญญาที่แท้จริง ผีดิบอมตะตะวันเดือดตัดสินใจเฝ้ามองความขัดแย้งระหว่างฟางหยวนกับวังสวรรค์ และรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดยังเป็นการจัดการวังสวรรค์ จากนั้นก็ตัดภาพไปยังยอดเขาตำรา เทพธิดาวีซิล ฉินติงหลิง และคนอื่นๆ มองไปยังพื้นที่เก็บมรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ มรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ปรากฏขึ้นแล้ว ในอดีตมันสามารถปิดผนึกรูช่องโหว่ของกำแพงมิติ ดังนั้นมันจะไม่ถูกทำลายโดยภัยพิบัติเหล่านี้ เราต้องรีบจัดการ มันเป็นอุปสรรคของเรา เทพธิดาวีซิวกล่าว หือ ทันใดนั้นฉินติงหลิงพลันได้รับข้อมูลสำคัญ นางรีบกล่าว สายสืบของเราในปฐพีสีเหลืองกล่าวว่า ฟางหยวนเดินทางไปยังพื้นที่เก็บมรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจปล้นสวรรค์แล้ว แต่ถ้ำสวรรค์นิรันดรยังนิ่งเฉย พวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหว เทพธิดาอี้ซิ่วไม่แปลกใจ แน่นอนว่าเขาต้องไป เทพปีศาจปล้นสวรรค์ทิ้งมรดกที่แท้จริงนี้ไว้เพื่อเขาสำหรับผีดิบอมตะตะวันเดือดที่อยู่ในวังสวรรค์แห่งโชค เขาจะไปที่นั่นเช่นกัน หลังจากนั้นเทพธิดาวีซิลก็เผยรอยยิ้ม ฉินติงหลิง ข้าอยู่ที่นี่ ฉินติงหลิงตอบ ไปกันเถอะ เราจะไปหาฟางหยวนและผีดิบอมตะตะวันเดือด เทพธิดาวีซิลค่อยๆลุกขึ้น ความตื่นเต้นปรากฏขึ้นในดวงตาของฉินติงหลิง นางกล่าวด้วยความลังเล เราไม่ต้องสนใจการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขตแล้วงั้นหรือ อย่ากังวล พื้นที่ของเทพปีศาจไร้ขอบเขตไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต เขาต้องการให้เราทำลายมัน หรือให้ฟางหยวนรับสืบทอดมรดกนี้ เพื่อทำให้มันหายไป เพราะสิ่งนี้เป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายของเขา เทพปีศาจไร้ขอบเขตจะยินดี หากเราสามารถทำลายมัน เทพธิดาอี้ซิวตอบกลับ ด้วยเหตุนี้ กองกำลังของวังสวรรค์จึงเริ่มเคลื่อนไหว เมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นำเทพธิดาอี้ซิว ฉินติงหลิง และคนอื่นๆ ออกจากภูเขาตำรา ในเวลาเดียวกัน หอพิพากษาปีศาจนำโดยเทพธิดาหมิงห่าวและฝางเจิงออกไปเป็นแนวหน้า กองทัพของโลกใบใหญ่ทั้งสามยังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท่าไม้ตายอมตะวายุใบมีดสีเขียว ใบไม้จำนวนนับไม่ถ้วนราวกับใบมีดหมุนวนอยู่รอบตัวเนี่ยกวางเฟิง เนี่ยกวางเฟิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพุ่งเข้าหาศัตรูโดยตรง เซียวเหอเจี้ยนกัดฟันและมองเนี่ยกวางเฟิงที่ใกล้เข้ามาด้วยความรู้สึกกดดัน เขาต่อสู้กับเนี่ยกวางเฟิงมานานแล้ว แม้ท่าไม้ตายอมตะสวรรค์อิจฉาอัจฉริยะจะสามารถหยุดยั้งเนี่ยกวางเฟิง แต่มันไม่สามารถกำจัดเป้าหมาย เนี่ยกวางเฟิงได้รับความช่วยเหลือจากวังสวรรค์ และสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้มันกำลังปฏิบัติต่อเซียวเหอเจียนเช่นเหยื่อของตน ตาย เนี่ยกวางเฟิงตะโกน เจ้าตกลงสู่หลุมพรางแล้ว ในช่วงเวลาสำคัญ สองร่างปรากฏขึ้นด้านข้างเซียวเหอเจียน หนึ่งคือผู้อมตะเผ่ามนุษย์จิ๋ว นักพรตป่าเขียว อีกหนึ่งคือราชาตั๊กแตนทมิฬจากถ้ำสวรรค์ตั๊กแตนยักษ์ ทั้งสองต่างบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งไม้ ทั้งสามร่วมมือกัน นั่นทำให้พลังการต่อสู้ของพวกเขาเพิ่มขึ้นทันที พายุใบไม้กลายเป็นเถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วน มัดเนี่ยกวางเฟิงเอาไว้อย่างแน่นหนา เนี่ยกวางเฟิงมีร่างกายเป็นพายุหมุน แต่มันยังถูกมัดด้วยเถาวัลย์เหล่านี้ เถาวัลย์ยังขัดขวางการใช้พลังงานอมตะของมัน นี่ทำให้ท่าไม้ตายของมันเริ่มไม่มั่นคง อย่าบังคับข้า เนี่ยกวางเฟิงดิ้นรน แต่มันยังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็จับชายผู้นี้ได้ ราชาตั๊กแตนทมิฬดีใจมาก สามผู้อมตะบนเส้นทางแห่งไม้มองหน้ากัน และแสดงออกด้วยความยินดี เซียวเหอเจี้ยนมีความสุขที่สุด เพราะจักรพรรดิผลึกน้ำแข็งเคยพ่ายแพ้ให้กับเนี่ยกวางเฟิง ขณะที่เขาสามารถเอาชนะ ดังนั้นมันก็เหมือนกับเซียวเหอเจียนสามารถเอาชนะจักรพรรดิผลึกน้ำแข็ง แต่ในจังหวะนี้ กลิ่นอายของเนี่ยกวางเฟิงกลับเปลี่ยนเป็นแปลกประหลาด เถาวัลย์กลายเป็นกรงขังขนาดใหญ่ ขณะที่เสียงของเนี่ยกวางเฟิงดังออกมาจากภายใน ข้าจะทำลายล้างทุกสิ่ง ทุกครั้งที่ข้าตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวัง ข้าจะกลายเป็นปีศาจ ข้าไม่ต้องการสร้างปีศาจ เพราะเมื่อปีศาจปรากฏตัว ข้าจะหมดสติจนกว่าทุกสิ่งจะถูกทำลายล้าง แต่พวกเจ้าบังคับข้า พวกเจ้าบังคับข้า อา